You in the middle. You in the middle.
กราบสวัสดีแล้วครับผมมาวันนี้มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น channel เนาะครับผมมาวันนี้มาอยู่กับเจ้ามาจองเว2เนาะโอเคมา วันนี้ก็มาทุน600ครับผมมาทุน600 bet 10เนาะ โอเคครับมา bet 10น้อยไปครับมาปรับ bet ไปเลยครับผมมา bet 20ครับ turbo auto ไปเลยครับ50ครั้งยาวๆไปเลยมา เป็นจังไหนครับผมมาไหลยาวๆไปดิ มาดิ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 มาไหมโอ้ไหลไหลไหลโอ้โหมาครับได้ต่อได้ต่อ มาอีกดิวายเกิดแบบนี้ก็ไปเรื่อยๆดิ ไปเรื่อยๆโอ้โหสุดก่อนครับผม จัดไปยาวๆ มาดิครับมาดิครับ scatter มาสองดอกสองดอก จัดไปรัวๆครับ มาสวยงาม สวยงามแบบนี้ เงียบจ้อยเหมือนหอยในรูไปดิ ไปดิครับไปดิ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 โจยเจือกโจเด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 ยังไงดอกนี้ ดอกนี้ มาอีกไหม ขาดหนึ่งดอกเท่านั้น ไปดิโจเดโจเดเกือบไปครับเกือบ ดอกนี้โจเดมาดิมาดิครับมาดิครับ มาครับ ตอนนี้เรา300แล้วครับผมมา จังไหนเป็นจังไหนครับ โจดิไหมโจดิ โจดิ โจดิโอ้ยมาครับดอกนี้ยังไง ปาก ได้ต่อโอ้โห มาแล้วครับผม3ดอกครับ เข้าฟรีสักทีนะ รอมานานครับจนทุนเหลือ300เนาะ มา เข้าฟรี bet 20นะครับผมมาจะเป็นยังไหนยังไหนมา ทุน600ครับผมมาเข้าฟรีครั้งนี้ก็ถ้ากำไรเหลือๆก็น่าจะพอนะ จัดมาก่อนดิเบาๆครับคูณ6มา3 2 176ก่อนเบาๆครับผมมา4ดอกแรกๆไปครับเงียบจ้อยเลย ดอกนี้เงียบโดนแน่นอนยังไงไหลลงมา ไม่มีต่อครับ น่าเสียดายมาก ไปดิโอ้โหเงียบจ้อยไปดิครับยังไงวาย2ช่องแบบนี้ ก็โดนไปดิโดนไปดิ จัดไปดิครับ จัดไปอีกดิ มาครับ294ครับมา2ดอกสุดท้ายสุดท้าย โบกดอกนี้สวยงามพระราม8ดอกนี้ก็จัดไปอีกเด้ มาครับยาวๆไปเด้ เป็นจังไดครับผม เจ้าเด้มาดิดอกนี้ ดอกนี้จัดมาดิครับ มา ได้มา900เท่าไรครับโอ้โห568ครับรวมทุนก็โอเคครับ กำไรเหลือล้นครับแต่ว่าไม่ยอมครับสู้ต่อไปอีกสักนิดละกันนะ มาปรับเบ็ดไปเลยครับผมมาเบ็ด40ครับไหลยาวๆไปครับ ดอกนี้ของเขาเลยมาอีกดีมาอีกดี ไปดีครับยังไงวายเกิดลงมาไม่มีตอบ ไปไหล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 ยาวเกินปุยมุย จัดไปดิครับวายเกิดแบบนี้ ลงมาตอกวายเกิดอีก มาอีกวายเกิดอีกครับโอ้โหมาอีกดิวายเกิดอีก ยังไงล่ะวายเกิดแบบนี้ ไม่มีตัวต่อครับโอ้โห1,300แล้วครับผม ของแท้แม่ประนอมไปแล้วมาอีกดิ มาดิครับมาดิครับ สุดจัดจริงๆจัดไปดิยังไงยังไงดอกนี้ก็จัดมาอีกดิ ของแท้แม่ประนอมจริงๆ ประนอมจริงๆมาอีกไหม สุดเลยครับผม โอ้โหพอดีกว่าครับไม่สู้ต่อแล้วกันนะครับผมก็น่าจะพอแค่1,200นี่ครับผมกำไร900ก็เอาละครับผมไปก่อนละครับขอบคุณครับ